เจอตำลึงที่ไหนนะครับ ลองเด็ดใบ หรือว่า เอายอดมา ต้มน้ำดื่มนะครับ หรือทำเป็น น้ำชาตำลึงนะครับ ดื่มกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ ซึ่ง ได้ทำเรื่องสมุนไพรด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับ ได้มาเจอเผาตำลึงนะครับ ซึ่งอยู่ แปลงผัก ปลอดสารพิษของชุมชนหนองข้าใหม่นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำ ซึ่งไม่แนะนำท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าตำลึงนั้นนะครับ มีสรรพคุณทางยานั้นมากมายนะครับ แต่เราจะเอาที่เด่นๆเลยนะครับ เน้นๆเลยนะครับ เพราะว่าตำลึงนั้น ให้คุณค่าทางอาหารของเรานั้นมากมายนะครับ เป็นพืชที่หาง่ายนะครับ ซึ่งการขยายพันธุ์นั้นนะครับ ก็ง่ายด้วยนะครับ เป็นการปักชำกิ่งนะครับชำข้อก็ขึ้นแล้วนะครับ ไม่ต้องปลูกก็มีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ที่เรารู้กันอยู่นะครับ ตำลึงนั้นมี สองชนิดนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มเลือดหมูหรือว่า ทำกับข้าวลวกจิ้มลวก จิ้มน้ำเจียวน้ำพริกอะไรก็ สามารถนำมาทำกับข้าวในครัวเรือนได้นะครับ มีสองอย่างนะครับ อีกอย่างเป็นใบขนๆนะครับ ซึ่ง ภาษาเรียกที่บ้านผมก็เรียกว่าตำลึงฝรั่งนะครับ แต่ แต่ละพื้นที่ก็จะเรียกต่างกันนะครับ หลายพื้นที่ หลายภาษาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เรามาดูสรรพคุณของตำลึงนั้น สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาที่เด่นๆนะครับ มาดูสรรพคุณของตำลึงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับว่าช่วยอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่ง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายของคนเราได้นะครับ สอง ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยซ่อมแซมและสร้างเนื้อเยื่อในร่างกาย มาดูข้อสามกันนะครับ ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง อันนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ฉะนั้นควรหามาติดบ้านไว้ทำกับข้าวกิน ประจำนะครับ ซึ่ง มีผลข้างเคียงน้อยนะครับ เหมือนไม่มีพิษเลยนะครับ สี่ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะอาหาร ข้อนี้ก็ มีความสำคัญมากนะครับ ห้า ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ด้วยการใช้เถาแก่หนึ่งกำมือนำมาต้มกับน้ำ หรือจะ ใช้น้ำคั้นจากผลดิบ แล้วดื่มวันละสองรอบเช้าเย็นก็ได้นะครับ แต่ผมว่า มันน่าจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะครับ เรา หลังจาก คั้นเอาน้ำแล้วนะครับ ต้องต้มก่อนนะครับ เพื่อจะ ทำให้กลิ่นนั้น จางหายไปนะครับ แล้วกรองเอาแต่น้ำมาดื่มเช้าเย็น อันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วยังช่วยลด ระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ เพราะว่า เขาสามารถเพิ่มระดับอินซูลินได้ หก ช่วยบำรุงน้ำนม นี่นะครับ หญิงที่ให้นมลูกนะครับ หลังจากที่คลอดใหม่ๆนะครับ ช่วย ได้เยอะเลยนะครับ สามารถนำใบตำลึงมาเป็นส่วนประกอบอาหารนะครับ เพื่อจะได้ดื่มน้ำต้มใบตำลึงนั้นเข้าไป บำรุงน้ำนมของคุณแม่ได้นะครับ เจ็ด ช่วยแก้อาเจียน โดยนำส่วนของรากนั้นมาต้มดื่ม แปด แก้อาการตาแดงหรือเจ็บตา ใช้ส่วนของใบนะครับ อันนี้เราก็ นำส่วนของใบนั้นมาทำอาหารรับประทานกันอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ประโยชน์ส่วนนี้ไปด้วย และข้อที่เก้านะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม และยังช่วยป้องกันการเสื่อมของศูนย์ จอตาได้อีกด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่นั่งอยู่หน้าคอมนานๆ และมี อาการสายตาอ่อนล้า อันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เหมาะมากนะครับสำหรับ ผู้ที่ใช้โทรศัพท์บ่อยๆ อย่างเช่น ผมและเพื่อนๆท่านผู้ชมนี่แหละนะครับสำคัญมากนะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อเก้านะครับ อย่าลืมนะครับ ต่อไปนะครับ จะต้องนำใบตำลึง ยอดตำลึงนี้มา เป็นส่วนประกอบของอาหารนั้นเป็นประจำซะแล้วนะครับ เพราะว่า สามารถ ช่วย ลดอาการของจอประสาทตาเสื่อมได้นะครับ และ ก็ยังช่วยเพิ่มการมองเห็นได้ด้วยนะครับ จะบอกให้นะครับ อย่าลืมนะครับ เก้าข้อเด่นๆของ ตำลึงนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นไงบ้างครับสรรพคุณ ทางยานั้น ยอดเยี่ยมมากใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ หากเจอตำลึงที่ไหนนะครับ ลองเด็ดใบ หรือว่า เอายอดมา ต้มน้ำดื่มนะครับ หรือทำเป็น น้ำชาตำลึงนะครับ ดื่มกันนะครับ เพื่อ ที่จะให้คุณค่าสารอาหารนั้นนะครับ ช่วยกระตุ้นสายตา ช่วยกระตุ้นการมองเห็นของเราให้ดีขึ้นนะครับ ช่วยให้ ตาไม่แห้งนะครับ เพราะว่าเขามีสารเบต้าแคโรทีนอยู่เยอะนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อให้กำลังใจนำพลหมูย่างเกาหลีนั้นต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ